สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูมนะครับผมที่ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้เราก็ Autobahn Trading นะครับผมมีรถมาให้ชมกันนะครับผมซึ่งไม่ใช่รถยนต์นะครับวันนี้เป็น superbike นะครับผมก็คือ เขาเรียกว่า Bigbike เนี่ยนะคุณผู้ชมครับผมคันนี้นะครับผมเป็น Ducati นะครับผมคุณผู้ชมครับผม 1198S นะครับผมเป็น Corse นะครับผม Special Edition นะครับผมสวยมากๆสีลวดลายเสน่ห์ของรถอิตาลีเท่อย่างนี้แหละหล่อจริงๆครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาชมของแต่งนะครับผมว่ามีอะไรบ้างผมขอเรียกน้องมาก่อนเลยนะครับผมน้องที่เขาช่ำชองเรื่องของแต่งนะครับผมเรื่องรถ superbike นะครับผมขอเชิญนะ ครับคุณผู้ชมครับน้องมาร์คนั่นเองนะครับผมมาร์คคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างวะ
สวัสดีครับ เออเริ่มจากยังไงดีพี่ด้านหน้าเลยไหม
พูดดีๆนะพูดดีๆคันนี้เอาเดือดๆเลยหน้าๆเลย
ด้านหน้าเป็นชิวหน้าพี่ Zero Gravity
เป็น
เป็นแบบใส
Zero Gravity แบบใส
ใช่แบรนด์นี้
ซึ่งถ้าซื้อนะฮะผมมีสีดำให้ด้วยนะคุณผู้ชมมา
ใช่ใช่ครับพี่ต่อมาเป็นบังโคลนหน้าพี่คาร์บอน
มีอะไรอีก คนหน้าเป็นคาร์บอนแล้วนะครับ
คาร์บอนแล้วแล้วก็ โช้คหน้าจะเป็น Öhlins ครับติดรถมาเลย
ต้น ติดรถมาเลยนะครับผมก็คือตัวนี้มันเป็นตัวเหมือน
ใช่ได้ Öhlins ติดรถมาเลย
feel เป็น Track Edition ด้วยนะครับผมเขาให้
ใช่ ตัวแข่งเลยพี่
Öhlins มาให้
แล้วก็
เบรกเป็นอะไรครับ
เบรกเป็นตัวนี้เป็น Brembo M4 ครับ
Brembo M4 ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับแล้วก็
ยังไง
ที่เด่นๆเลยพี่เป็นล้อ Marchesini ครับเป็น forged
โอ้ ไปล้อเลยนะขอชื่อ
ล้อ Marchesini
มาเชตี
เป็นล้อ forged ครับพี่
มาเชตีอิตาลีเหมือนกันไหม
ถ้าเบิกใหม่ก็แสนกว่า
แสนฝ่านะครับผมเป็นสีดำด้านสตินใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ยางเป็น Debo ใช่ไหมแบบ Pirelli
ใช่ Pirelli เพิ่งเปลี่ยนมาด้วย
เดือดเดือดเดือด
ต่อมาเป็น ปั๊มมาพี่
ปั๊มเป็นไรลูก
ปั๊มเบรกเป็นโลโก้แดง
ปั๊ม Brembo
Brembo
โลโก้แดง Brembo ปั๊มคลัตช์ก็เหมือนกัน
ปั๊มคลัตช์ก็เหมือนกันใช่ครับ
นะ
ต่อมาเป็น
ตัวคอตรงคอนี่ก็คือ
กันสะบัดครับพี่
กันสะบัดใช่ไหมครับ
Öhlins
Öhlins นะ
แบรนด์ยอดฮิตอยู่แล้ว
แบรนด์ดังๆอยู่แล้วนะครับผม
ใช่แล้ว
คือของแต่งนี่คือแค่ครึ่งหน้าก็ท่วมๆแล้วใช่ปะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรตรงนี้ปะไม่มีแล้ว
ต่อมาเป็นเพจนะเพจ
อ๋อเป็นเพจนะครับผมตรงนี้ก็จะมี
พี่
Ducati Corse นะครับผม 1198S แล้วก็จะมีเพจบอกว่า number อะไรนะครับผมนี่ตัวคันนี้244นั่นเองครับผมเลขเดือดๆเลยแล้วก็ถังอลู
ใช่แล้วให้มาจากโรงงานเลยพี่
ใช่
ไม่เป็นสนิมแน่นอน
หล่อนะครับผม มีอะไรอีก
คัด
มีคลัตช์ของ Ducati Performance ใช
หล่อๆเลย ใช่แล้ว
่
เสียงเป็นไง
สวย
เสียงหล่อต่อมา
ตัวโครงนี่คือแบบเสน่ห์ของ Ducati เขาใช่ปะเป็นแบบเฟรมใช่ไหมเท่ๆ
ใช่พี่เป็นโครงถักสีแดง
โครงถักสีแดงซิ่งๆหล่อๆได้ตัวโช้คหลังอะ
ใช่ ต่อมา โช้คหลังเหลืองๆแบบนี้
หนึ่งเรื่องนี้คืออะไร
โอเลี้ยง
โอลิง
เอาลิน
โอริน
อ๋อโอเค
โอลินที่ไว้ทำกับข้าวนั่นโอลีน
โอลิน อันนั้นน้ำมันหรือเปล่า
น้ำมันเครื่องก็ไม่ใช่น้ำมันเครื่อง
น้ำมันทอดอ่ะ
ไปต่อไปเลยอีก
เออด้านหลังพี่เห็นเลยท่อคู่
ท่อคู่นี้คือแบรนด์อะไรครับ
Termignoni
Termignoni
ใช่มันเรียกได้หลายแบบพี่
Terminal เทอร์มิ
ใช่เทอร์มินอล
ถ้าศัพท์บ้านเราก็เทอร์มินะครับ full system นั่นเองนะคุณผู้ชม
ใช่ครับพี่
หล่อๆเป็นคาร์บอนด้วยใช่ไหมครับ
ปลายคาร์บอนด้วยใช่
ร้อนไหมเนี่ยก็ไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้ว
หล่อครับหล่อๆ
เดี๋ยวไปฟังเสียง
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้บางคนหลังก็เป็นคาร์บอน
คาร์บอนใช่ครับพี่สเตอร์
อ๋อ quickshift
เออใช่ quickshift พี่
อันนี้มี quickshift ด้วย
เตะขึ้นได้เลยไม่ต้องกำคลัตช์
คือเตะ รถ
เตะเกียร์
อ๋อ ครับคุณผู้ชมครับผมก็คันนี้ผมตั้งอยู่ 780,000 บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมก็
โอ้โหถูกมากๆครับ
คุ้มไหม
คุ้มพี่
เป็น Special Edition ด้วยนะผม
ของแต่งก็คุ้มแล้วคันนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดโทรมาเลยหรือว่าสนใจเลยทักมาเลยผม add นะครับผม Autobahn Trading นะคุณผู้ชมครับผมก็สอบถามเลยเราอาจจะทำราคาพิเศษขึ้นได้อีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม
ได้ครับ
โอเคครับผม YouTube Channel Facebook IG TikTok นะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมก็ Autobahn Thailand นะครับผมแล้วก็ Autobahn Trading นะคุณผู้ชมครับผม search แล้วเจอเลยครับกดดูเราหน่อยนะครับผมก็จะหารถเจ๋งๆมาให้ชมกันนะครับผมแล้วก็ใครสนใจคันนี้นะผมอย่างที่ย้ำไปตอนแรกนะผม @Autobahn Trading ถูกไหมครับ
ครับ
เจอกันนะครับผมครับ
ครับ